ครับสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ไม่ได้ซ่อมนะครับอันนี้ผม จะมาแชร์ ความรู้นะครับ สำหรับช่างมือใหม่นะครับ เรื่องคอมเพรสเซอร์ตู้แช่ตู้อะไรตู้เย็นตู้อะไรนะครับอันนี้ คอมมันเสียนะครับจากตู้ตู้เย็นสองประตูนะครับ รุ่นนี้นะครับเราดูเพจนะครับ เอ อี สาม หนึ่งสามหกศูนย์ วาย เค เค นะครับ ใช้น้ำยานะครับน้ำยาเขาจะบอกเนี่ย อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ อันนี้ ไม่ใช่หนึ่งแรงนะครับอันนี้เป็นหนึ่งเฟสนะครับหนึ่ง พี เอช นะครับดูหนึ่ง พี เอช นี่คือ หนึ่งเฟสนะครับใช้กับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตามบ้านเรานะครับนี่สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ บี ที ยู น่าจะประมาณห้าร้อยกว่า บี ที ยู นะครับสองประตูนะครับ เราจะเปลี่ยนคอมเราต้องเทียบ บี ที ยู นะครับเปิดใน Google ก็ได้นะครับเขาจะบอกนะครับว่า เทมเพลตรุ่นนี้มีกี่ บี ที ยู นะครับตัวนี้ตัว ตู้เย็นน่าจะใหญ่นะครับ ห้าร้อยกว่า บี ที ยู นะครับสองประตูนะครับอาการมันช็อตนะครับ น่าจะใช้นานนะครับ แล้วก็ขดลวดช็อตนะครับ ผมผ่ามาแล้วนะครับผ่ายากนิดนึงนะครับนี่นะครับใช้ ลูกหมูนะครับลูกหมูเจียนะครับเจีย ขอบเลยครับเจียที่เราที่เชื่อมนะครับอันนี้ผมไม่ได้ซ่อมนะครับผมจะมาเปิด ให้เพื่อนๆดูด้านในครับมันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ เปิดดูก็นี่ครับ เจียออกให้มันเป็นรอยแล้วก็เคาะออกครับเคาะออกก็เป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าเพื่อนจะซ่อมก็ได้นะครับซ่อมแล้วก็เชื่อมเชื่อมปิดนะครับ เราก็แต้มแต้มนะครับแต้มแล้วก็เชื่อมปิดนะครับแล้วก็เช็ครั่วก็ใช้ได้นะครับ แต่ซ่อมไม่คุ้มนะครับซื้อมือสองจะถูกกว่าห้าหกร้อยเองนะครับอันนี้ ผมเปิดให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเรื่องคอมเพรสเซอร์นะครับ ช่าง ที่เก่าๆ เป็นอาจารย์แล้วก็ไม่ต้องอดูก็ได้นะครับเสียเวลานะครับ ที่ นี่สำหรับที่ ช่างมือใหม่นะครับที่วัดอะไรไม่เป็นครับวัดไม่เป็นหรือว่าอยากดูด้านในคอมเป็นยังไงเราเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ เท่าที่ผม ทราบนะครับผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับช่างมือใหม่เหมือนกันนะครับผมก็อยากรู้ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมจะ ขั้นต้นนี่ครับคอมมันจะมีสาม สามขานะครับบางรุ่นก็ ขาจะไม่ตรงนะครับมันจะมีขา common ขา run ขาสตาร์ทนะครับสาม สามเส้นเท่านั้นนะครับ คอมแอร์ก็เหมือนกันนะครับ วิธีเช็คนะครับผมจะ อธิบายให้ ละเอียดเลยนะครับวิธีเช็คสมมติเราไม่รู้ว่าขาตัวไหนเป็นขา ขา R ขา C ขา start นะครับ R นี่คือ run นะครับ ไฟจะเข้าที่ run กับ common ครับ common คือ C นะครับ เราต้องหา ขา C ก่อนนะครับ คือตั้ง R คูณหนึ่งนะครับ หาคู่ที่มันมีความต้านทานมากที่สุดนะครับ อย่างตัวนี้มันช็อตน่าเพี้ยนนิดนึงนะครับ สมมติค่านี้มากที่สุดคือ ยี่สิบสาม นะครับ คือตรงข้ามก็จะเป็นที่เหลือก็จะเป็น common นะครับ จากนั้นเราเราทราบ common คือไฟเข้านะครับเนี่ย common นี่คือขารวมนะครับ เราก็ เป็นหลักครับจับที่ common เป็นหลักเราก็หาเป็นขา สตาร์ทกับขา run ได้นะครับสตาร์ทก็คือขา S นะครับ สตาร์ทจะเป็นความต้านทาน เยอะนะครับ run จะความต้านทานน้อยนะครับ น้อยกว่า อย่างนี้ก็ ตัวสตาร์ทก็อยู่ซ้ายมือครับ ประมาณ สิบแปด โอห์มครับ ขาสตาร์ทก็ประมาณ สิบสอง นะครับ ขาส ขา run นะครับ ขา run จะ สิบสอง ขาสตาร์ทสิบแปด นะครับ นี่นะครับ สายสตาร์ทจะความต้านทานเยอะกว่านะครับ ขอโทษนะครับ จำผิด สตาร์ทนี่จะความต้านทานเยอะครับ คือประมาณ สิบแปด คือขาด้านซ้ายนะครับเป็นขาสตาร์ท ขาด้านขวาเป็นขา run ด้านบนเป็นขา common นะครับ เมื่อเรารู้ขาแล้ว common ก็ตัวส่วนมากจะอยู่ด้านบนครับ นี่คือ overload นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ ที่มันเสียกันก็เราก็วัดได้นะครับ คืออ่านี่แหละวัด overload ว่าไฟจ่ายหรือเปล่านะครับ ต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนะครับศูนย์โอห์มนะครับนี่ขั้วที่เราเสียบเข้าไปนะครับขั้วแรกที่ไฟจ่ายนะครับ คือขา common คือหรือขา C เท่านั้น นี่ครับนี่ครับเป็น ศูนย์โอห์มนะครับ เขาจะต่อด้านบนนี่ครับ และส่วน รีเลย์นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่รีเลย์นะครับเป็น รุ่นใหม่นะครับ เราก็เรียกรีเลย์เหมือนกันนะครับ รีเลย์ช่วยสตาร์ทนะครับ ครั้งแรกนะครับ สองขามันต้องขึ้นนะครับ นี่ขึ้นประมาณสิบกว่าโอห์มครับ ตัวตรงนี่คือขา run นะครับ ที่ต่อตรงด้านด้านด้านขวานะครับ คือขา run ที่เราเอาเมื่อกี้นะครับนี่ ก็จะมีรูเสียบเข้าไปครับ เท่านี้นะครับเบื้องต้นที่เราเช็คว่าไฟไม่เข้าคอมเราก็ จับตรงขาเสียบมีสองเส้นเท่านั้นครับนี่นะครับ ขา run กับขา common นะครับ เราก็วัดตรงนี้นะว่ามันขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นก็แสดงว่าคอมดีนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็คอมขาดนะครับ แล้วก็วัดไฟสามารถวัดไฟได้ครับ เราก็จับอถอดออกมาก็ได้หรือว่า มิเตอร์วัดขานี้ก็ได้ครับเราเปิดเครื่องดูว่าไฟมาหรือเปล่าสองขั้วนี้เท่านั้นนะครับ บางรุ่นจะมี cap นะครับ cap run นะครับ cap run ก็คือเขาเอามาพ่วงตรงนี้เฉยๆนะครับพ่วง run กับสตาร์ทนะครับ เพื่อให้ กระแสมันราบเรียบนะครับ แล้วก็ไม่กิน กินไฟแล้วการแล้วแต่การออกแบบของคอมแต่ละรุ่นนะครับ อันนี้การวัดขาก็ มีเท่านี้นะครับ หาขาเบื้องต้นนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับ นี่ผมก็อธิบาย คร่าวๆนะครับ ผิดถูกประการใดก็แนะนำได้นะครับ ง่ายๆนะครับวิธีเช็ค รีเลย์กับ overload นะครับนี่เขาเรียก overload นะครับบางที overload มันทำงาน ติดติดระดับมันก็เสียได้นะครับไม่ต่อนะครับก็สามารถหาซื้อได้นะครับตามเว็บก็มีครับตามร้านค้าทั่วไปก็มีนะครับ ส่วนมากคอม มันจะไม่เสียเท่าไหร่ครับเพราะมันมี overload แบบนี้นะครับอยู่ด้านในขดลวดอีกทีนะครับ แต่ตัวนี้มันซ่อมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูขดลวดว่ามันเป็นเพราะอะไรครับมันมันช็อตลงกาวนะครับวิธีวัดลงกาวนะครับ เอาขาแตะไว้ที่คงนะครับ แล้วก็วัดตรงขั้วแบบนี้ครับมันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่ามันช็อตลงกาวเลยนะครับผม ใช้ไม่ได้นะครับเสียเลยนะครับนี่นะครับ เสียบไปก็ดูดนะครับ ไฟดูดนะครับนี่คือต้องเปลี่ยนคอมอย่างเดียวนะครับ ตู้เย็นตัวนี้ผมเปลี่ยนคอมไปแล้วนะครับอันนี้มันเป็นคอมเก่าผมก็เลย มาผ่าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับอันนี้มันช็อตลงกาวนะครับ ด้านในก็ นี่ครับส่วนประกอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นขายเครื่องยนต์แล้วนะผม ขายเครื่องยนต์รถเลยนะครับดูนะครับอันนี้จะเป็นลูกสูบนะครับ อันนี้จะเป็นเพลาข้อเหวี่ยงนะครับนี่นะครับมีก้านสูบมีเพลาข้อเหวี่ยงเหมือนเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดูดนะครับ นี่นะครับท่อดูดอยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะครับจะดูด ดูดนิ้วนะครับนี่ เสียงดูดแป๊บเดียวก็ดูด ท่อดูดแล้วตัวนี้เป็นท่ออัดนะครับผมตัวเล็กๆนะครับนี่นะครับมันจะมีสปริงนะครับสปริง ดูนะครับ ท่ออัด อัดน้ำยาครับวนมานี้เราออกตรงนี้นะครับ ท่ออัดสำหรับคอนจะมีท่อเดียวนะครับตัวนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ ต่อตรงนี้ออกมานี่เป็นท่ออัดนะครับ ตัวนี้สองท่อเป็นท่อดูดนะครับ ส่วนมากด้านด้านขวาจะเป็นท่อสวิตนะครับไว้เติมน้ำยานะครับแล้วเขาจะปิดปลายไว้นะครับตัวนี้นะครับ ท่อดูดมันจะเป็นดูดมันจะไม่ต่อจากไหนครับมันอยู่ในห้องนะครับห้องห้องห้องของเสื้อคอมนะครับ เขาทำให้ไม่ให้มันมีรอยรั่วนะครับเสื้อคอมนะครับตัวตัวถังคอมนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับมันจะไม่ไปต่อไปไหนแล้วครับมันจะ ดูดจากตัวคอมนะครับตัวด้านใน คอมครับ คล้ายๆท่อตัวนี้นะครับมันก็จะดูดจาก ภายในห้องห้องห้องคอมนะครับ ในจะมีสปริงครับกันมัน สั่นนะครับมีสปริงห้อยนะครับ นี่นะครับ ว่าแล้วก็ตัดเลยนะครับ จะตัดให้ดูเลยครับ ตัดท่อนี่นะครับผมเราไม่ใช้แล้ว ท่อดูดนะครับ คีมตัดเลย ไม่ต้องเชื่อมให้เสียเวลานะครับ ตัดแล้วต้องดูขดลวดนะครับ จะแงะ ดึงยากนิดนึงนะครับ ต้องใส่แน่นๆนะครับ ถ้าไม่แน่นมันก็ หลุดง่ายนะครับผม เดี๋ยวผมหาครีมครีม ผมต้องต่อยตัวนี้ออกนะครับ มีมีสามขานะครับผม สามขาผม ต่อยออกแป๊บนึงนะ เราต้องคว่ำเลยนะครับผม เอาค้อนแป๊บนึงนะครับ ต้องใช้ทุ่นแรงหน่อยนะครับ ยังไม่ยอมออกนะครับ แน่นมากครับ เพราะขาหลุดแล้วมันทำให้ คอมไม่เดินได้นะครับทำให้เสียงดังครับ หลุดแล้วหนึ่งขานะครับ เสียบแน่เลยนะครับผม อีกหนึ่งขาครับ จริงถ้าเราจะประกอบเราต้องค่อยๆนะครับ อันนี้ผมไม่เอาเลยครับ สกัดออกเลยนะครับ ค่อยๆทำนะครับอันตราย เพราะมัน เราเจียมันก็คมเลยอยู่แล้วครับ ออกมาสองอันแล้วนะครับ และอีกหนึ่งตัวนะครับผม มีน้ำมันออกมาด้วยนะครับนี่ถอด และอีกหนึ่งขานะครับผม ออกแล้วนะครับ ครบสาม สามขานะครับผม เรามาดูขดลวดกันนะครับ นี่นะครับผม อ๋อ มีขั้วนะครับขั้วด้านในนะครับแล้วก็แงะขั้วออกนะครับ แงะออกแล้วประมาณนี้นะครับ ข้างในก็เป็นเปลือกเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องวัดขดลวดครับ ว่ามันช็อตตรงไหนนะครับผมโอ้ ดูด้านในนะครับ ที่มัดขดลวดนี่เละเลยนะครับผม น่าจะร้อนนะครับน่าจะร้อนแล้วก็ เละเลยครับ เดี๋ยวเราวัด สายไฟที่มันช็อตลงกาวนะครับ ว่ามันช็อตหรือเปล่าครับ จิ้มเข้าไปครับ นี่ช็อตเหมือนเดิมนะครับแสดงว่ามันมีที่ลงนะครับ มีฉนวนนะครับฉนวนลงนะครับ อ้าวเราก็ ถ้าเราจะไปพันใหม่ก็ได้นะครับแต่ไม่คุ้มนะครับ ผมก็เคยพันนะครับแต่ นานแล้วเมื่อก่อนนี้มันแพงนะครับ ตัวเป็นสองสามพันนะครับของ ตอนนี้ซื้อมือสองก็หกเจ็ดร้อยนะครับ ไม่คุ้มนะพันนะครับ เราก็ถอด น็อตออกนะครับ เบอร์แปดนะครับผม น็อตไม่ได้เตรียมไว้นะครับ ประมาณนี้ครับขดลวดมัน เราก็ถอดขดลวดครับ อืมแข็ง ภายในของคอมก็มีมาประมาณนี้นะครับ น็อตสี่ตัวนะครับ ถ้ามันขาดภายในเราก็ซ่อมได้นะครับ เปลี่ยน overload อันนี้มันลงกาวแล้วมัน ซ่อมยากนะครับ ลงกาวคือมันร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็ ที่เคลือบ ขดลวดมันอาจจะไปแตะกับโครงมันครับ ทำให้มันลงกาวนะครับผม ตัวนี้ซ่อมไม่คุ้มนะครับ แรงอัดก็ดีนะครับตัวนี้ หรือใคร จะสลับลวดคอมเก่าที่มันแรงอัดไม่ดีก็ได้นะครับ ถ้ามันรุ่นเดียวกันนะครับ นี่ผมจะเปิดให้ดูภายในเฉยนะครับว่ามันมียังไงครับ ดูนะครับ ไอตัว ที่พันมอเตอร์ละลายหมดเลยนะครับ ในใช้นาน ใช้งานเยอะครับนานมันเลยละลายนะครับ เอาถอดออกมาก็ ดูนะครับนี่นะครับ ก็มีโรเตอร์เหมือนมอเตอร์ทั่วไปนะครับ นี่นะครับ โรเตอร์ ด้านท้ายมันไม่มีตัวประคองครับ ดูนะครับนี่อันนี้ก็เป็นลูกสูบนะครับ หัวสูบอยู่ตรงนี้นะครับหัวสูบเป็นลิ้นนะครับ มอเตอร์ดูนะครับเนี่ยละลายนะครับนี่ ละลายอย่างนี้นะครับมันไม่ไหม้นะครับไม่ไหม้นะครับแต่มันละลายมันอาจจะ ลงกาวตรงสล็อตด้านในนะครับมันทำให้ ลัดวงจรนะครับ ก็มีสามสายเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ครับ รุ่นนี้ไม่มี overload นะครับปกติจะมี overload ขา common นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีมันจะ ตรงขา common นะครับ เส้น common จะมี ตัว ตัว overload นะครับ เวลามัน เย็นมันก็จะตัดเองนะครับ เออเย็นก็ต่อเองครับร้อนก็ตัดนะครับ ดูก่อน รุ่นนี้น่าจะไม่มีนะครับ รุ่นนี้ต่อตรงเลย แต่สายไฟนะครับผม ไม่มี นี่คือช็อตก็ช็อตไปเลยนะครับผม มี overload ตรงด้านนอกเฉยๆนะครับ คลิปนี้ การผ่าคอม แล้วก็การหาขั้วคอมนะครับ ก็ไว้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสงสัยก็สอบถามในคอมเมนต์ได้นะครับ ยินดีตอบนะครับ โอเคนะครับ นี่ผมก็จะ เอาไปขายเป็นเศษ เหล็กนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม